สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับทรายแมวนะคะ ขอบพระคุณท่านที่เมตตาส่งมาให้เด็กๆด้วยนะคะ นุกไม่รู้ว่าท่านใดส่งมานะคะ เพราะว่าไม่มีชื่อเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษคล้ายๆกับส่งมาจากช็อปนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อันนี้ก็เข้ามาเล่นกับ มิ้วน้อยนะคะ มิ้วน้อยรู้สึกว่าเดินได้แล้วก็อยากเดินนะคะ ไม่อยากอยู่กับที่แล้วนะคะ เดินเป็นแล้วนะคะ อีกหน่อยก็จะวิ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเดินเป็น <laughs> เขาลองหาแม่เขานะคะ เพราะว่า แม่เขาออกไปกินหญ้า ออกไปผ่อนคลายนะคะ มีห้าตัวนะคะ มีห้าตัว นุก เอ่อ เดี๋ยวตอนเย็นนุกจะถ่ายคลิปเด็กๆให้ดูนะคะ นุกเอาเด็กๆข้างในบ้านนะมาไว้กรงข้างข้างบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยฟังเหตุผลในคลิปนั้นก็แล้วกันนะคะ <laughs> ทำไม ก็จะพูดยาวอยู่นะคะว่า หนูก็เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าจะต้องระบายเด็กออกข้างนอกบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเด็กๆให้ชม เอ่อ ส่วนกรงอันนี้ก็จะมี เอ่อ แม่ดำกับลูก แล้วก็มีแม่ฝอยแล้วก็ลูกนะคะ ก็อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกัน อีกหน่อยมิ้วน้อยเขาวิ่งเล่นเป็นนี่ก็จะสบายแล้วล่ะค่ะ เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ พอเดินเป็นเขาก็ไม่อยากนอนแล้วล่ะค่ะ ก็อยากเดินละ นั่น เดินไปเดินมา ส่วน เอ่อ หญ้าเทียมยังไม่ได้ใช้นะคะ นุกคิดว่ามันเป็นร้อนๆอบอ้าวอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวให้หน้าหนาวจริงๆก่อนนะคะ หน้าหนาวจริงๆก่อน ให้มันหนาวก่อน ให้มันแบบอากาศที่มันพอดีพอดีอะค่ะ ไม่ ไม่ร้อนนะ เดี๋ยวนุกจะมาปูให้เด็กๆนะคะ หญ้าเทียมนะคะ ส่วน ส่วนลวดตะข่ายอ่ะ ก็จะติดอยู่นะคะ นุกจะติดอยู่แต่ว่า อ่า ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เออ ไม่ใช่ ไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากไปหาพวก อ่า สามแสน แล้วก็ไปมาเด็กๆที่ทุ่งนา แล้วก็ทำอะไรอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เคลียร์อะไรอยู่ในบ้านนี่แหละ วันนี้ก็จะ อ่า เอากระบะทรายเข้าไปให้เด็กๆเพิ่มนะคะ เด็กๆข้างบ้านนะคะ แล้วก็เอาเททรายเพิ่ม เตรียมหาที่วางจัดน้ำวางอาหารให้พวกเขานะคะ พวกเขาก็ไม่ได้แย่นะคะ พวกเขาไม่ได้ดูแย่ พวกเขาก็โอเค นอนกันเล่นกัน แล้วอากาศมันถ่ายเทนะคะ ข้างนอกมันไม่เหมือนข้างในบ้านนะคะ หน้าดำ หน้าดำมาหลบอยู่ใต้เตียงผ้านี่นะคะ นุกจะประกอบเตียงให้เสร็จค่ะวันนี้ <laughs> นุกยังไม่ได้ประกอบเลย เตียงนอนของเด็กๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ เอ่อ แต่ละอันมันประกอบยากตรงที่มันต้องเอาเหล็กงอนะคะ สอดเข้าไปในช่องผ้า ซึ่งมันยากมากนะคะ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นนี่เจ็บนิ้วมือเลยนะคะ แต่วันนี้จะทำให้เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าไปให้เด็กๆข้างบ้านด้วย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ